กินข้าวกับโต้งคลองเตยนะจ๊ะ โต้งคลองเตยไม่ให้ผมกินกาแฟเลยอะ
ไม่ได้ อันตราย อันตรายไม่ได้ กินน้ำเปล่าไปก่อน
กินข้าวกับโต้งคลองเตยนะจ๊ะ โต้งคลองเตยไม่ให้ผมกินกาแฟเลยอะ ไม่ได้อันตรายอันตรายไม่ได้กินน้ำเปล่าไปก่อน
นักได้แค่นี้ใช่ไหม เดินตาเดินตาอู้เอ๊ะหรือเขายอมสีผมดีเธอวะ
ยอมใจว่ะ ยอม อุ้ยน่าโทษ
ไลล่าสะดุ้ง